ในชีวิตคู่ การแต่งงานไม่ใช่เรื่องของคนสองคน แต่ยังรวมถึงครอบครัวของทั้งสองฝ่ายด้วย และบางครั้ง ความรักของสามีภรรยาอาจต้องเผชิญกับบททดสอบจากคนในครอบครัวเอง เรื่องราวของวันนี้เป็นเรื่องราวของแม่ย่าคนหนึ่ง ที่คิดว่าตัวเองมีสิทธิ์กำหนดชีวิตลูกชาย และลูกสะใภ้ที่ต้องอดทนต่อความไม่เป็นธรรม แต่สุดท้ายแล้ว กรรมที่ทำไว้จะย้อนกลับมาอย่างไร ขอต้อนรับท่านเข้าสู่ นิทานสอนใจเรื่อง แม่ย่ากับลูกสะใภ้ ที่จะทำให้คุณเข้าใจว่า สิ่งใดที่เราทำไว้ สักวันมันจะย้อนกลับคืนมา ในหมู่บ้านท้ายหุบเขา ที่มีควันลอยจากปล่องไฟของกระท่อมไม้แต่ละหลังยามเช้า มีครอบครัวหนึ่งที่ดูเหมือนจะอบอุ่นจากภายนอก แต่ภายในกลับเต็มไปด้วยความขัดแย้ง แม่ทับทิม หญิงชราวัย 67 ผมขาวโพลนทั้งศีรษะ เดินตัวตรงด้วยไม้เท้าที่แกะสลักหยาบๆ เป็นที่รู้จักกันดีในหมู่บ้านว่า แม่ย่าปากร้าย นางชอบสั่งการทุกคนในบ้าน โดยเฉพาะลูกชายคนเดียวของนางชื่อ ชัย ชายหนุ่มวัย 30 ต้นๆ ที่ทั้งขยันและซื่อสัตย์ต่อแม่เกินไป และนางมักจ้องจับผิดลูกสะใภ้ชื่อแก้ว หญิงสาวตาใสจากหมู่บ้านใกล้เคียงที่เพิ่งแต่งงานเข้ามาได้ 8 เดือน แม่ทับทิมมีคติประจำตัวว่า บ้านนี้ต้องฟังข้า เพราะข้าคือคนสร้างทุกอย่างมา นางมองแก้วเป็นเพียงคนนอกที่เข้ามาแย่งความรักของลูกชาย ส่วนแก้วนั้นเติบโตมาด้วยความฝันถึงครอบครัวที่รักกัน เธอเป็นลูกสาวคนเล็กของพ่อค้าในตลาด มีนิสัยอ่อนน้อมและอดทน หวังว่าการแต่งงานครั้งนี้จะนำพาความสุขมาให้ แต่ไม่นานเธอก็รู้ว่าความหวังนั้นอาจเป็นแค่ภาพลวงตา วันแรกที่แก้วย้ายเข้ามาในบ้าน แม่ทับทิมต้อนรับด้วยรอยยิ้มฝืดๆต่อหน้าชัย ลูกสะใภ้ของฉันคงขยันนะ ข้าจะได้พักบ้าง ไชยยิ้มกว้างด้วยความภูมิใจ แต่ทันทีที่เขาออกไปตัดฟืน นางหันมาสั่งแก้วทันที ไปตักน้ำที่ลำธารมาเดี๋ยวนี้ ฉันจะล้างเท้า แก้วพยักหน้ารับอย่างว่าง่าย หิ้วถังน้ำเดินไปท่ามกลางแดดร้อน เธอคิดในใจว่า ถ้าฉันทำดีกับแม่ย่า แม่ย่าก็คงจะรักฉันเอง แต่วันต่อมา แม่ทับทิมยิ่งเผยด้านมืดของนางออกมา ทุกเช้า ขณะที่หมอกยังลอยต่ำเหนือทุ่งนา นางจะตะโกนจากในมุ้ง แก้วเอ้ย ไปจุดเตาหุงข้าวเดี๋ยวนี้เลย ฉันจะได้กินข้าวก่อนแดดออก แก้วรีบลุกจากที่นอนที่ปูด้วยเสื่อเก่าๆข้างครัว ไปหุงข้าวและตำน้ำพริกด้วยมือที่เริ่มด้านจากการทำงานหนัก ขณะที่แม่ทับทิมนอนต่อจนสาย แล้วก็มานั่งจิบน้ำชาที่แก้วชงให้ พร้อมกับบ่นไปด้วยว่า ชานี่จืดไปแล้วนะแก้วนะ ฝีมืออย่างเธอเนี่ยเหรอที่เขาว่าดีนัก ไม่ว่าแก้วจะทำอะไร แม่ทับทิมก็หาเรื่องจับผิดได้เสมอ วันหนึ่ง แก้วซักผ้าจนมือเปื่อย นำไปตากที่ราวหน้าบ้าน แม่ทับทิมเดินออกมาดูแล้วตะโกนลั่น ทำไมผ้าของฉันยังมีรอยเปื้อนอยู่นะ นี่แก้ว แกขี้เกียจจริงๆเลย ทั้งที่ผ้าขาวสะอาดจนแทบจะสะท้อนแสงแดด แก้วพยายามอธิบายว่าเป็นรอยเก่าที่ซักไม่ออก แต่นางไม่ฟัง กลับเดินไปนั่งนินทากับป้าข้างบ้านว่า ลูกสะใภ้ของแกฝีมือแย่มาก ไว้ใจอะไรก็ไม่ได้เลย เมื่อชัยลูกชายอยู่ด้วย แม่ทับทิมแสร้งเป็นคนใจดี ใช่ ลูกสะใภ้ของฉันเนี่ยทำปลาเค็มทอดให้กินนะ อร่อยไหมล่ะ แต่ลับหลัง นางแอบเทน้ำแกงที่แก้วตั้งใจทำทิ้งลงร่องหน้าบ้าน แล้วก็บอกชัยว่า แก้วมันทำเค็มเกินไป ข้าทนกินไม่ไหวเลย ต้องเททิ้ง แก้วที่เห็นเหตุการณ์ได้แต่ก้มหน้ากลั้นน้ำตาพูดอะไรไม่ได้ เพราะกลัวสามีจะเข้าใจผิด ที่เลวร้ายกว่านั้น แม่ทับทิมชอบสร้างเรื่องให้ชัยสงสัยในตัวภรรยา วันหนึ่ง แก้วช่วยเพื่อนบ้านยกของเพื่อแสดงน้ำใจของคนบ้านนอก แม่ทับทิมเห็นเข้าก็รีบวิ่งไปบอกลูกชาย ข้าเห็นแก้วมันแอบยิ้มหวานกับลูกชายบ้านนั้น ลูกระวังไว้ให้ดีนะ เมียอย่างเนี้ยไว้ใจไม่ได้เลย ชัยเริ่มมองแก้วด้วยสายตาแปลกๆ ค่ำนั้น เขาถามแก้วด้วยน้ำเสียงที่แข็ง วันนี้แก้วไปไหนมา ทำไมถึงมืดค่ำกว่าจะกลับ แก้วอธิบายว่าเธอแค่ไปช่วยเพื่อนบ้าน แต่ว่าชัยไม่เชื่อ เพราะในใจเขาถูกแม่ปลูกฝังว่า แม่รู้ดีที่สุด ความอดทนของแก้วเริ่มถูกทดสอบทุกวัน เธอร้องไห้เงียบๆข้างกองฟืนหลังบ้าน คิดถึงพ่อแม่ที่เคยบอกว่า ลูกต้องอดทนเพื่อครอบครัว แต่ยิ่งนานความหวังของเธอยิ่งเลือนลาง หลายเดือนผ่านไป ความตึงเครียดในบ้านทวีคูณ วันหนึ่ง หมู่บ้านจัดงานเลี้ยงฉลองการเก็บเกี่ยว แก้วอาสาทำอาหารให้ทุกคนได้ชิมฝีมือ เธอตั้งใจต้มแกงส้มปลาช่อนสูตรของแม่ กลิ่นหอมฟุ้งไปทั่วงาน ชาวบ้านชมกันยกใหญ่ แก้วนี่ฝีมือดีจริงๆ ชัยในโชคดีที่มีเมียอย่างนี้ แก้วยิ้มเขินๆ รู้สึกมีความสุขครั้งแรกในรอบหลายเดือน แต่แม่ทับทิมที่ยืนมองอยู่ใกล้ๆ กลับหน้าแดงก่ำด้วยความอิจฉา นางแอบเดินไปที่หม้อแกง ขณะที่แก้วไปหยิบจานมาเพิ่ม แล้วหยิบเกลือ1 กรัมเทลงไป คนให้เข้ากันอย่างรวดเร็ว ก่อนเดินกลับไปนั่งเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น พอถึงเวลาชิม ชาวบ้านตักแกงเข้าปากแล้วพากันบ้วนทิ้ง เฮ้ย เค็มอะไรขนาดนี้ แม่ทับทิมลุกขึ้นตะโกนลั่น นี่แน่ยายลูกสะใภ้ เอ็งทำอาหารเลอะเทอะ ข้าบอกแล้วว่ามันทำอะไรไม่เป็น แก้วตกใจ เดินมาดูหม้อแกงแล้วรู้ทันทีว่ามีคนทำอะไรบางอย่าง แต่เธอไม่มีหลักฐาน ชัยที่ยืนอยู่ใกล้ๆ มองแก้วด้วยสายตาตำหนิ ทำไมแก้วไม่ระวังอะไรให้ดีกว่านี้ ฉันอายเขาตายเลยนะแบบนี้ แก้วพยายามอธิบายว่าเธอไม่ได้ทำ แต่ไม่มีใครฟัง แม่ทับทิมยังตะโกนซ้ำ ฉันต้องมาแก้ไขให้ ไม่งั้นหมู่บ้านนี้คงได้กินของเสียกันหมด ชาวบ้านบางคนเริ่มซุบซิบ แก้วยืนนิ่งน้ำตาคลอ แต่ความอับอายในครั้งนี้ จุดไฟบางอย่างในใจเธอ คืนนั้น แก้วนั่งมองดวงจันทร์เต็มดวงจากหน้าต่างครัว เธอคิดถึงวันที่เคยมีความสุขกับครอบครัวเก่า คิดถึงคำพูดของแม่ว่า ลูกต้องรู้จักรักตัวเองด้วย เธอตัดสินใจเดินไปหาชัยที่นั่งอยู่ใต้ถุนบ้าน ชัย ฉันทนไม่ไหวแล้ว ฉันอยากแยกไปอยู่บ้านหลังเล็กท้ายสวน ฉันเหนื่อยกับแม่เธอเหลือเกิน ชัยเงยหน้าขึ้นมองด้วยความตกใจ แก้วจะเอาอย่างนั้นหรือ แม่จะไม่ยอมนะ ก่อนที่ชัยจะพูดจบ แม่ทับทิมที่แอบฟังอยู่หลังประตูรีบโผล่ออกมา อะไรกันอีแก้ว แกจะแยกบ้านทิ้งฉันไปงั้นหรือ อีอกตัญญู ฉันจะบอกให้ทั้งหมู่บ้านรู้ว่านางเนี่ย มันเป็นคนอกตัญญูไม่รู้คุณแม่ผัว นางวิ่งออกไปหน้าบ้านตะโกนลั่นจนเพื่อนบ้านพากันเปิดประตูมามอง แก้วพยายามอธิบายว่าเธอแค่ต้องการความสงบ แต่แม่ทับทิมตะโกนกลบ อีแก้วมันจะทิ้งฉันไปกับลูกชายของฉัน มันจะให้ฉันอยู่ได้ยังไง ชัยพยายามไกล่เกลี่ย แก้ว แม่ก็แก่แล้ว แก้วอยู่ด้วยกันก่อนไม่ได้หรือ แต่แม่ทับทิมได้พูดตัดบท ถ้าอีแก้วมันไป ฉันก็จะตัดขาดกับแกด้วยไอ้ชัย ลูกจะเลือกฉันหรือเมียน่ะ ชัยมองแก้วด้วยสายตาลังเล เขารักแก้ว แต่เขาก็รักแม่ที่เลี้ยงเขามาเหมือนกัน แม่ต้องมาก่อน สุดท้ายเขาพูดน้ำเสียงสั่น แก้ว ถ้าเอ็งไป อย่าหวังว่าข้าจะตามไปเลย แก้วมองสามีด้วยความผิดหวัง น้ำตาไหลลงแก้ม เธอหันหลังเดินไปเก็บข้าวของใส่กระเป๋าเก่าๆ แล้วก้าวออกจากบ้านท่ามกลางสายฝนที่เริ่มโปรยปรายลงมาเบาๆ โดยไม่มีใครห้าม หลังจากที่แก้วจากไป บ้านที่เคยมีกลิ่นอาหารหอมๆกลับเงียบสงัด ชัยต้องตื่นมาหุงข้าวเอง แต่ฝีมือของเขาไม่เคยเทียบกับแก้วได้เลย เขาคิดถึงน้ำพริกที่แก้วเคยตำ คิดถึงรอยยิ้มที่เคยทำให้เขามีกำลังใจทำงานหนัก วันหนึ่ง เขาแอบเดินไปที่บ้านหลังเล็กท้ายสวนที่แก้วย้ายไปอยู่ เห็นเธอกำลังรดน้ำต้นไม้หน้าบ้าน รอยยิ้มของเธอกลับมาอีกครั้ง ชัยเข้าไปพูดคุยกับแก้วด้วย แก้ว เอ็งจะกลับมาไหม ฉันคิดถึงแก้วนะ แก้วมองเขาด้วยสายตานิ่งสงบ ฉันให้โอกาสเธอแล้วนะชัย แต่เธอเลือกแม่ ฉันขอเลือกชีวิตที่สงบของฉันเถอะ ชัยกลับมาบ้านด้วยใจที่หนักอึ้ง วันต่อมา เขาได้ยินแม่ทับทิมนั่งนินทาแก้วกับป้าข้างบ้าน ข้าดีกับนางแก้วทุกอย่าง แต่มันยังทิ้งข้าไป แต่ป้าข้างบ้านที่เคยเตือนนางหลายครั้งกลับพูดตรงๆว่า แม่ทับทิม แกนั่นแหละที่ผลักไสลูกสะใภ้ดีๆออกไป อย่ามาโทษคนอื่นเลย ชัยที่ยืนฟังอยู่เงียบๆรู้สึกโกรธขึ้นมา เขาเดินเข้าไปตะโกนใส่แม่ครั้งแรกในชีวิต แม่ทำลายครอบครัวผม ถ้าแม่ไม่กดขี่แก้ว วันนี้เราคงไม่เป็นแบบนี้ แม่ทับทิมตกใจ แต่ก็ยังดืนดัน ลูกจะมาโทษฉันได้ยังไงล่ะ ชัย แม่ทำเพื่อลูกนะ แม่ทำเพื่อตัวเองต่างหาก ชัยส่ายหน้าแล้วก็เดินออกจากบ้านไป หลายปีผ่านไป ชัยแต่งงานใหม่กับหญิงสาวจากหมู่บ้านใกล้เคียง เขาย้ายไปอยู่กับครอบครัวใหม่ ปลูกบ้านหลังเล็กท่ามกลางสวนมะม่วง แม่ทับทิมถูกทิ้งไว้ในกระท่อมเก่าๆเพียงลำพัง ขาทั้งสองข้างเริ่มสั่นเดินแทบไม่ไหว นางต้องลุกขึ้นจุดเตาด้วยมือที่เหี่ยวย่น หุงข้าวที่มักไหม้ติดก้นหม้อ เพื่อนบ้านที่เคยเตือนนางหลายครั้งก็เริ่มหันหน้าหนี บางคนพูดกลับลับหลังว่า สมน้ำหน้ายายทับทิมทำตัวเองทั้งนั้น วันหนึ่งแม่ทับทิมนั่งมองทุ่งนาที่เคยเต็มไปด้วยเสียงหัวเราะของชัยและแก้ว เธอเห็นเด็กๆจากบ้านอื่นวิ่งเล่นกันอย่างสนุกสนาน คลื่นความทรงจำเก่าๆถาโถมเข้ามา นางนึกถึงวันที่เคยสั่งแก้วให้ทำงานหนัก นึกถึงวันที่ขู่ลูกชายจนครอบครัวแตกสลาย น้ำตาไหลลงแก้มเหี่ยวย่น แม่ผิดไปแล้ว แม่ขอโทษนะลูก นางพูดเบาๆกับสายลมเย็นที่พัดผ่าน แต่ไม่มีใครได้ยิน เสียงของนางจางหายไปกับความเงียบของกระท่อมที่ว่างเปล่า แม่ทับทิมใช้ชีวิตบั้นปลาย ท่ามกลางความโดดเดี่ยวที่เธอสร้างขึ้นมาเอง นิทานเรื่องนี้สอนว่า คนที่ใช้อำนาจกดขี่ผู้อื่น สุดท้ายจะเหลือเพียงความว่างเปล่าและความเสียใจ นิทานเรื่องนี้อาจเป็นเพียงเรื่องเล่า แต่คุณล่ะ เคยเจอแม่ย่า หรือใครบางคนที่ชอบควบคุมชีวิตของคุณบ้างไหม หรือบางที คุณเองอาจเคยเป็นแม่ย่าของใครบางคนโดยไม่รู้ตัว คิดให้ดีก่อนที่ทุกอย่างจะสายเกินไป ถ้าคุณชอบคลิปนี้ ช่วยกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ